ถ้าท่านเกรงใจนายทุนขณะนี้นะฮะชีวิตคนไทยก็เหมือนของเล่นฮะไม่มีประโยชน์เป็นผักเป็นปลาแล้วก็จะตายแล้วป่วยเป็นมะเร็ง วันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยเกิดจากโรคมะเร็งเออเราทำไมได้ยินบ่อยๆว่าคนไทยเป็นมะเร็งเยอะเหลือเกินคราวนี้มันมีสถิติว่าคนไทยแปดคนมีโอกาสเป็นมะเร็งหนึ่งคนนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจน่าคิดว่าเป็นเพราะอะไรคนเป็นมะเร็งเนี่ยมีสาเหตุหลักๆสามประการดังต่อไปนี้นะประการที่หนึ่งเกิดจากอาหารการกินอันที่สองครับพฤติกรรมการกินซึ่งมันต่อเนื่องมาจากข้อแรกครับเช่นอะไรฮะทานเหล้าครับสูบบุหรี่ครับอย่างนี้เป็นต้นฮะส่วนประเภทที่สามนะครับก็คือยีนหรือจีโนมนั่นแปลว่าพันธุกรรมที่สืบทอดกันมานะ เราพบผู้ป่วยรายใหม่ด้วย การเจ็บป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนื่องจากการกินอาหารการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นหลักเกินกว่า หนึ่งแสน คนต่อปีกลับไปดูเรื่องการกิน กินผักกินผลไม้ฮะถามว่าเกิดมะเร็งเพราะอะไรนะ เพราะมีสารเคมีบางอย่างที่ตกค้างอยู่อะไรล่ะที่มันตกค้างอยู่บางคนได้ยินคำว่ายาฆ่าแมลงบางคนได้ยินคำว่ายากำจัดศัตรูพืชบางคนได้ยินคำว่ายาฆ่าหญ้าแต่ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าอะไรนะฮะหลักๆมีคำอยู่สองคำที่น่ากลัวฮะคือหนึ่งครับพาราควอตสองไกลโฟเซต พาราควอตและไกลโฟเซตเนี่ย เป็นตัวที่มีปัญหาการตกค้างของของสารนี้จะเกาะติดอยู่ที่พืชผักผลไม้ฮะ ล้างออกลำบากและซึมลงไปในเนื้อผลไม้หรือผักนั้นที่สำคัญฮะ เมื่อฉีดแล้วอยู่ไปในดินฮะสามปีขึ้นไปฮะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นฮะเมื่อฝนตกฮะถูกชะล้างลงแม่น้ำอันนั้นไปเกี่ยวกับสัตว์น้ำต่างๆระบบนิเวศต่างๆถามว่าเรานำเข้า สารเคมีทั้งสองอย่างเนี่ยเยอะไหมนะฮะอันนี้ตัวเลขเป็นทางการนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยนำเข้าพาราควอต อยู่ที่นะครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่ง ตัน อีกตัวหนึ่งนะครับคือไกลโฟเซตนะประเทศไทยนำเข้า ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง ตันนะรวมแล้วเป็นแสนตันนะบัดนี้นะห้าสิบสาม ประเทศในโลกนะ ยกเลิกการใช้ สารพาราควอตเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการนะประเทศสปป.ลาวห้ามนำเข้ากัมพูชาห้ามนำเข้า เวียดนามห้ามนำเข้าเกาหลีใต้ห้ามนำเข้าศรีลังกาห้ามนำเข้าจีนห้ามนำเข้าและอื่นๆอีกมากทั้งหมดรวมแล้วห้าสิบสามประเทศนะแต่ประเทศไทยยังให้นำเข้าอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งครับรัฐบาลฮะ ยังคงอนุญาตให้นำเข้าสารเคมีที่เป็นอันตรายและก่อให้เกิดโรคมะเร็งฮะคนไทยตายด้วยโรคมะเร็งด้วยอัตราส่วนที่สูงนะครับที่สำคัญฮะข้อมูลเท่าที่ทราบเรามีพื้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าตารางกิโลเมตรฮะ ประเทศเราไม่ได้ใหญ่นักแต่เรานำเข้าสารเคมีเหล่านี้สูงสุดเป็นห้าอันดับแรกของโลกเราต้องเสียเงินนำเข้าสารเคมีทั้งเยอะฮะแต่ที่ร้ายที่สุดที่ครับเราต้องเสียเงินรักษาสุขภาพพลานามัยคนเหล่านี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็ตายไม่รู้เท่าไหร่ผมอยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าข้อหนึ่งครับคณะรัฐมนตรีฮะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกเป็นกฎหมายฮะห้ามนำเข้าและแบนฮะก็ในเมื่อห้าสิบสามประเทศเขายังห้ามนำเข้าได้เลยแล้วทำไมฮะไทยจะห้ามนำเข้าไม่ได้ฮะข้อสองฮะยากำจัดศัตรูพืชใช้ได้ฮะแต่ต้องใช้สารทดแทนที่เป็นอินทรีย์หรือออร์แกนิกฮะข้อสามฮะต้องให้ความรู้กับประชาชนอย่างชัดเจนฮะว่าการใช้สารอินทรีย์อะไรและเป็นประโยชน์อะไรฮะซึ่งแน่นอนรัฐบาลต้องลงมาช่วยฮะวันนี้ฮะรัฐบาลยังไม่เคยมาให้ความสนใจเรื่องห้ามนำเข้าสารเคมีโทษนะครับถ้าท่านเกรงใจในทุนขนาดนี้นะฮะชีวิตคนไทยก็เหมือนของเล่นฮะไม่มีประโยชน์เป็นผักเป็นปลาแล้วก็จะตายแล้วป่วยเป็นมะเร็งแล้วมาเสียค่ารักษาพยาบาลกันเยอะแยะฮะชีวิตคนไทยต้องมีคุณค่าฮะสุขภาพพลานามัยดีและที่สำคัญฮะไม่เจ็บป่วยฮะมีอายุยืนยาวฮะมีคุณภาพชีวิตที่ดีฮะและไม่ต้องมาเปลืองงบสาธารณสุขไปแก้ที่ปลายเหตุเมื่อเขาป่วยเป็นมะเร็งแล้วฮะป้องกันเสียแต่ต้นเหตุและนี่คืออีกหนึ่งทางแก้วิธีคิดของระบบเศรษฐกิจใหม่ครับ